เคนะครับ วันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ วันนี้ผมจะไม่มาลิงก์นะครับ โอเคครับดิงเอนเดอร์โพนะครับ ลูกตาเอนเดอร์แมวเอ้ยเอนเดอร์แมนนะครับ สามารถ วับได้ แต่ว่าสร้างประตูไปโลกมังกรไม่ได้ นะครับ สมมติว่าเราอยู่นี่ครับ เราจะวับไปนู่นนะครับ ปาบมันก็จะขึ้นไปให้เราปุ๊บมันก็จะมีเสียงเหมือนกันซะด้วยโอเค ไปนู่นแล้วครับ ไปเลยมันก็จะไปให้เรานะครับ โอเคนะครับ โอเค ออกจะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ ผมก็ขออภัยนะครับ ไปดีกว่าเฮ้ยถ้ามีชีวิตมันก็จะเหมือนคอมเลยนะครับ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรวะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นให้ดูนะครับ ไปเลย เราจะข้ามได้ไหม ย่อข้ามได้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่า เราอยู่นู้นนะครับ เราข้ามมานี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปน้ำเน่านู่นนะครับ ไปเลยย่อ โอ้จมมาในน้ำเน่าเลยนะครับโอเคครับมันก็จะมีหกอันเหมือนกระถางน้ำนะครับ ใช้แปลว่าเราขี้เกียจเดินนะครับ โอเคครับถ้าเราขี้เกียจเดินเราก็ใช้ไอ้ อะไรเนี่ย เอนเดอร์โพ ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าเราจะหาบ้าน หรูๆสวยๆหรูๆสักหลังนะครับ หาเอ้ยหาทางสร้างบ้านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วครับ ผมครับ